ครับ มาครับ ทำการโยนปุ่มกันพี่น้องแบบโบราณ ใส่ก้อนหินก้อนเดียวครับ เอาโยนไปเลย เอาแล้วที่ว่าโยนไปหมดครับ อันนี้เอาวางนี้วะ โยนไปเลยครับ ตรงกลางปุ๊บ ครับ โอ้ย เฮาถิ่มไว้สักพักครับพี่น้อง รอสักหน่อยครับ ถิ่มไว้สักพัก เฮาห่างแหขึ้นเลย ขึ้นสอบกันเลย สังเกตเบิ่งว่ามีไผ่ปลาใหญ่เขาครับ ครับ รอจักหน่อยครับพี่น้อง รอสักหน่อยครับ เฮาก็นั่งรอหน่อยครับพี่น้อง รอหน่อยครับ สังเกตว่ามีปลาเขาบ่ครับพี่น้อง สังเกตไผ่กัน สังเกตอะไรจักหน่อยครับพี่น้อง รอจักหน่อยครับ ให้ปลาใหญ่เขาครับพี่น้อง ครับ รอ มีไผ่เขาหน่อยครับพี่น้อง เฮาก็ใส่เลยครับ เอาเลยครับพี่น้อง ครับพี่น้อง รอได้ตรงนี้ ไปสีเลยครับ รอเลย โอ้โห ไผ่เลยครับ ไผ่เลยครับพี่น้อง ไผ่เลยครับ จักไผ่หยังครับพี่น้อง บ่รู้กัน ก็บ่รู้กันไผ่หยังครับพี่น้อง เฮาก็นี่ตีรอเลยครับพี่น้อง รอเลยครับ รอเลย เอ็กซ์ตีรออ้อมๆ เลยครับพี่น้อง อ้อมไปเลย เฮาก็ลองงมเลยครับ อีกอ้อมเลย โอ้ย มีปลามาครับ มีแต่ขวดนี่ ขวด ว่าเลยครับ งมเลยครับ มีปลาเขาปุ่มห้องปะครับ บ่รอหลุดเลยครับ กลาง ขวดหาง ขวดนี้ไม่หลาย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว โอ้ หมาครับพี่น้อง มีความหมายฝากพี่น้องครับวันนี้ครับ โอ้ กำหัววิหารนะครับตัวนี้ครับ พี่น้อง ไปยังครับ ไปยังครับตัวนี้ครับ เขาอยู่ครับ เขาปูหม้ออยู่ ครับ ปลดก่อนครับ ปลดยางครับ นี่ครับ ทำการปลดอยู่ครับตอนนี้ครับ ปลดยากครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แล้วครับหนึ่งแต้มพี่น้อง แต้มหัววิดหางครับ นี่ครับ นี่ครับ หมานนะครับพี่น้อง เอาขึ้นมานะครับ ครับ ไปครับ ใส่สวยครับ ใส่สวย นี่ครับพี่น้อง ก็หมานอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ย ไข่ครับพี่น้อง อย่าครับ
มื้อนี้ก็มาสรุปผลงานนะครับ ได้ทั้งหมดแปดตัวครับ แปดชนิดครับ พออยู่ได้กินคือเก่าแล้วครับ